นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ KK Channel
เอลลี่จะไม่เก่ง
นะครับมาอยู่กับพี่ KRK
และเช่นเดียวกับแม่ของมันที่ช่างอยากรู้อยากเห็น
กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับพี่เรวพูดดิสวัสดีค่ะทุย โอเคนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับ Mr.
ส่วนอีไลน้องชายจะเงียบขรึมกว่า
H Gamer นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ทุย วันนี้จะมาบอกว่า
ฤดูล่าสัตว์จะเหลืออีก4 สัปดาห์
ถ้า
และอาหารตามธรรมชาติก็กำลังลดน้อยลง
แต่ก่อนนะครับผม ทุกคนเห็นว่าผม stream ใน
อากาศหนาวเย็นไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้หมีต้องตัดสีแต่เป็นเพราะอาหารหาได้ยาก
channel เก่านะครับเดี๋ยวนี้ ผมไป stream ใน channel ใหม่แล้วนะครับก็
ในช่วงนี้ของปีก็จะเหลือทางเลือกเพียงสองทาง
ฝาก
ถ้าไม่หากินในสวนหลังบ้าน
อย่าลืมไป กดติดตามช่องใหม่ผมแล้วก็
ก็ตามตรอกใส่อาหารนกใน Keeper's Nest หรือที่น่าสะพรึงกลัวกว่าคือกับดักของนักล่าปีศาจ
อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง 50,000 ไลค์ไม่ถึงหรอกครับอ่ะผมขอกำลังใจแค่ สัก2ไลค์ก็พอ โอเคนะครับ
วันศุกร์ที่ 13 ลินเห็นอะไรบางอย่างจากสัญญาณของด็อกซึ่ง
เก็บคลิปอะ